จะรบกวนถามความเห็นว่าผมควรทำไงดีครับ ตอนนี้หนักใจและผิดหวังกับ Accord G สิบเอ็ด
อ้าว
อ้าว
แกบอกแกออกมาเมื่อต้นปี หกเจ็ดนะฮะ
อืม
คันนี้มีปัญหาตั้งแต่ออกมาเจอมาตลอด หนึ่ง
อืม
เสียงดังตอนหักพวงมาลัยตอนยังไม่ถึงหมื่นโล
อืม
ศูนย์เช็คแล้วเคลม rack ให้
เอา
สอง อัพโปรแกรมจอไม่ผ่าน สอง รอบศูนย์ต้องอัพให้
เอา
สาม แอร์ช่องกลางไม่ออกต้องเอาเข้าศูนย์แก้ให้
โอ
อื
สี่
้
ม
ล่าสุดเจอปัญหามอเตอร์ mix แอร์มีเสียงดังกับอาการ
อืม
rack ดังเหมือนข้อ หนึ่ง กลับมาอีกไปให้ศูนย์เช็คให้อีก
เอา
หนึ่ง วัน ศูนย์บอกว่าจะส่งเคลมมอเตอร์แอร์ให้ส่วนเสียงที่ดังไม่ใช่ rack แต่เป็นเสียงโช้ค
อืม
โอ้ไปไปใหญ่อีก
รอไปอีก สิบสอง วัน
อืม
เอา
<coughs> ศูนย์โทรมาบอกว่าศูนย์ไม่อนุมัติเลย
อุ้ย
อืม
แม่อนุมัติเคลม
ให้เอาไปตรวจใหม่อีกรอบไม่เข้าใจว่าเสียงดังชัดขนาดนี้
ครับ
อืมฮึ
ทำไมถึงไม่อนุมัติเสียเวลามากนะครับตอนนี้เครียดและหนักใจกับคุณภาพรถ
อืม
และความรับผิดชอบของ Honda มากๆ ไม่นึกว่าลงทุนไปขนาดนี้ สิ่งที่ได้คือเสียเวลาไปเยอะมากกับเรื่องรถ แล้วก็ปัญหาในการเคลม แล้วก็ไม่นึกว่าใช้ Honda แล้วต้องอดทนขนาดนี้
ส่งเรื่องให้ พี อาร์ Honda เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าพี่อาร์ Honda เคยบอกเราไว้เพราะเขาเห็นว่าเออคนส่งปัญหาเรื่อง Honda มาในรายการเราอะเยอะ
คือแทบจะกลายเป็นแบบว่าร้องเรียนศูนย์ Honda รายสัปดาห์เลยนะ ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่